สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ <coughs> ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออก เมื่อคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีสำหรับเมื่อวานนี้ก็ลาวทีวี ก็เข้าทั้งวิ่งลูดเจาะแล้วก็สามตัวนะครับสำหรับลาวทีวี ส่วนลาว HD กับลาวสตาร์หลุดนะครับผมก็ต้องกลับขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาดูกันเลยเนาะนะครับลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์ ลาวทีวีนะครับวันที่สิบสามเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับชุดวินวันนี้ได้เลข หนึ่งสองหกเจ็ดแปด หนึ่งสองหก เจ็ด แปดครับเลขเด่น คือเลขหนึ่งกับเลขสอง นี่ผมเน้นในที่เลขหนึ่งครับใครชอบเลขสองจับที่เลขสองเนาะ จะเป็นหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด กับส่วนสามตัว จับไปที่ แปดหนึ่งหก เก้าหนึ่งหกหรือเก้าหกหนึ่งก็ได้นะครับก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะหกหนึ่งหนึ่งหก ครับเนี่ยตัวเนี้ย จะเป็นหนึ่งหกหรือหกหนึ่งก็ได้นะครับ สามตัวนะครับสามตัวผมเน้นให้ที่ แปดหนึ่งหกนะครับแปดหกหนึ่งหรือแปดหนึ่งหกก็ได้นะครับ จะขอตามนี้สำหรับลาวทีวีนะครับติด วิ่งรูดหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ ก็ต่อที่ลาว HD วันนี้ชุดวินได้เลข สามห้าสี่เก้าศูนย์นะครับ สามห้า สี่เก้าศูนย์ เลขเด่นวันนี้ได้เลขสาม กับเลขห้า ก็จับไปที่เลขสามนะครับ ก็จะเป็น สามสี่ สามเก้า สามศูนย์ ส่วนสามตัว จับไปที่ หกเก้าสามหรือหกสามเก้าก็ได้นะครับแล้วก็ เจ็ด เก้าสาม นะครับตัวที่เน้นได้ก็คือสามเก้าเก้าสามเนาะ แล้วก็ระวังเลขเด่นอีกตัวด้วยเนาะผมจับไปที่หนึ่งหกเนี่ยก็ระวังสองหก นะครับจับเพิ่มเติมก็ได้นะครับเลขเด่นอีกตัว แต่วันนี้เน้นที่เลขสาม เอช ดี นะครับ ผมจับไปที่สามเก้านะครับสามเก้าก็ระวังห้าเก้า เลขเก้าก็ระวังเลขหก ระวังเยอะเกินเนาะเอาตามนี่แหละ เนี่ยเก้าสามหกเนี่ยเอาไปตัดเล่นก็ได้ ก็เพิ่มเลขเด่นอีกตัวนะครับบางทีเลขเด่นตัวที่ผมเน้นให้มันอาจจะไม่มานะครับมาตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็ได้นะครับ ไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ชุดบินวันนี้ได้เลข เก้าศูนย์แปดเจ็ดสอง เลขเด่นวันนี้ได้เลขเก้ากับเลขศูนย์ ก็เน้นในที่เลขศูนย์ ลืมนะครับเมื่อวานนี้ผมก็จับไปที่เลขเก้าเนาะก็มีติดเก้าเจ็ดเก้าแปดเหมือนกัน มันจะออกย้อนหลังหรือเปล่า เมื่อวานนี้จับเก้าแปดเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสองนะครับก็มีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย แต่วันนี้ผมเน้นในเลขศูนย์ จับศูนย์ก็ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สองถ้าเป็นเก้าก็เป็นเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าสองตัวเดิมนะครับถ้าเป็นเลขเก้าแต่วันนี้ผมเน้นในที่เลขศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง สามตัวผมจับให้ที่ หกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สอง ใครชอบเก้าก็จับที่เลขเก้าเนาะนะครับ ก็จะเป็นหกเก้าสอง เจ็ดเก้าสองนะครับตัวที่เน้นในก็คือ ชุดนี้นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่ สิบสาม เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ